ดึกสงัดเงียบสงบในคืนพระจันทร์เต็มดวง เสียงกรีดร้องของหญิงชราวัยดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ สงัดในยามราตรีกาล ที่ท้ายหมู่บ้าน แล้วร่างของหญิงชราวัยก็กลับกลายร่างเป็นเสือตัวใหญ่ดำทะมึน กระโจนออกทางหน้าต่างบ้านของแก แล้ววิ่งเข้าไปทางไร่ป่าลึก รุ่งสางวันต่อมา พวกชาวบ้านต่างพากันออกจากบ้านไปหาทำไร่ทำสวนตัดอ้อยรับจ้างกัน ก็ได้พบเห็นกับรอยที่พวกชาวบ้านไม่เคยพบเห็นมาก่อน นี่ มันเป็นรอยของอะไรไอ้สำ จะว่าเป็นรอยงัวรอยควายก็ไม่ใช่นะกูว่า เออ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้มา ข้าก็ไม่เคยเห็นรอยแบบนี้มาก่อนเช่นกัน มันวิ่งเข้าไป ในป่าอ้อยทางไร่ของตาเริงนู่น ปะปะปะเรารีบไปตัดอ้อยยายมีกัน เรียกมันจะสาย วันนั้นไอ้มากับไอ้สำ ก็ได้พูดเรื่องที่พวกมันได้เห็น ร่องรอยดังกล่าว ให้กับทุกคนที่มาตัดอ้อยด้วยกันได้ฟัง ทุกคน ได้ฟังแล้ว ก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กับรอยดังกล่าว กันไปต่างๆนานา จนตะวันใกล้ตกดินทุกคนก็หยุดตัดอ้อย แล้วพากันแยกย้ายกลับบ้านของใครของมัน แต่ไอ้สำกับไอ้มาก็สงสัยกับรอยที่พวกมันได้เห็น ยังไม่ลืม ทั้งสอง หลังจากเลิกจากตัดอ้อย ในตอนเย็นกันของวันนั้น ก็ได้ชวนกันมานั่งกงเหล้าที่ร้านค้ากลางหมู่บ้าน ก็ได้พากันถกเถียงกันกับรอยที่พวกมันสองคนพากันได้เห็นกัน หรือว่า มันจะเป็นรอยหมีไอ้สำ เออ กูว่ารอยเสือไอ้มาเป็นรอยอย่างนั้น มึงก็ว่าไปไอ้สำเสือเสือที่ไหนกันจะมาอยู่แถวหมู่บ้านของพวกเรา มึงก็คิดไปไกลเกิน มันก็ไม่แน่ไอ้มา เพราะตอนนี้หมู่บ้านของพวกเรามีแต่ไร่อ้อยขึ้นเต็มไปหมด อีกอย่างหมู่บ้านของพวกเรา ก็ติดกับภูเขาด้วยข้าว่า มันน่าจะเป็นไปได้ มันอาจจะลงจาก ภูเขามาหากินแถวๆหมู่บ้านของพวกเรา กูว่าเอาอย่างนี้ไอ้สำ พรุ่งนี้เรา หยุดตัดอ้อยรับจ้างกัน แล้วเราไปสะกดรอยตามที่เราเห็นนั่น ให้มันหายสงสัยกันดีไหมวะ เออ เออ ดีเหมือนกันไอ้มา จะได้ ไม่มานั่งถกเถียงกันแบบนี้อีก วันต่อมา ไอ้สำ กับไอ้มา ก็ได้ออกจากบ้าน พากันเดินตรงมายังที่ พวกมันเห็น รอยดังกล่าว เพื่อจะมาพิสูจน์ สะกดรอยตามให้มันหายสงสัยกัน ว่า มันเป็นรอยอะไรกันแน่ ทั้งสองพากันเดินตามรอยดังกล่าว ไปทางไร่อ้อยของตาเริง แล้วมาหยุดกันที่ไร่อ้อยของตาเริง โอ้ สุดจะรกทึบ ไอ้สำ แล้วเราจะเข้าไปได้ยังไง อีกอย่างไร่อ้อยของตาเริง แกก็มีเป็นร้อยๆไร่ กูว่า ไม่ไหว ขืนเข้าไปเราสองคน หาทางออกกันไม่เจอแน่ แล้วมึงจะเอายังไง ต่อไอ้มา กูว่า เราเดินย้อนกลับไปดูทางที่มันมาดีกว่า ดีไหม ว่ามันเดินมาจากทางไหนกัน ว่าแล้ว ไอ้มา กับไอ้สำก็ได้พากันเดินย้อน กลับตามรอยดังกล่าวไป ทั้งสองเดินตามรอย กันมาเรื่อยๆ จนมาหยุดเอาตรงที่ทางหน้าต่าง ของบ้านยายแมน อ้าว แล้วมันมาหยุดเอาที่ตรงหน้าต่างของบ้านยายแมนนี่ไอ้มา ดูรอยมันตรงนี้สิ เหมือนมันกระโดด ลงมาจากทางหน้าต่าง บ้านของยายแมนนะมึง มึงว่าเหมือนกูไหมไอ้มา ใช่ แน่เลย หรือมันจะเขมือบ ยายแมนไปแล้ววะ ยายแมน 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 เอทำไมแกเงียบๆ เอ็งไปหาไม้ท่อนใหญ่ๆมาให้ข้าหน่อยสิ ไอ้สำ เดี๋ยวข้าจะเอามาพาดขอบหน้าต่างปีนขึ้นไปดู ให้มันหายสงสัย เรียกแกแล้วเรียกอีก แกก็ไม่ขานตอบสักที ยังเหลือเป็นคนอยู่อีกไหมวะ เออเออ รอข้าแป๊บ หลังจากไอ้สำ หาไม้ท่อนใหญ่มา พาดขอบหน้าต่างแล้วไอ้มาก็รีบปีนขึ้นไปส่องดูทันที แต่ ไอ้มาก็เห็นแต่ความว่างเปล่า ที่อยู่ในห้องนอนของยายแม้นแก แล้วไอ้มากับไอ้สำ ก็พากันเดินมาทางประตู หน้าบ้านของยายแม้น ไอ้มากับไอ้สำ ก็พากันเดินลัดเลาะหาตัวยายแม้น กันตั้งนาน แต่ก็ไม่พบเห็นยายแม้นเลย หรือว่าแกจะเดินไปหาซื้อของกินในหมู่บ้านวะไอ้สำ มึงว่ามาก็มีเหตุผลนะไอ้มา เอาอย่างนี้ เอ็งอย่าเพิ่งไปพูดเรื่องนี้ให้ใครฟัง ก่อนนะไอ้มา เดี๋ยวตอนใกล้จะมืดเราค่อยมาที่บ้านของยายแม้นแกอีก มาดูกันว่า ยายแม้นแกถูกสัตว์ รอยที่เราเห็นนั่น มันฆ่าไปกินแล้วหรือยัง เออ พอใกล้จะมืดของวันนั้น ไอ้มากับไอ้สำ ก็พากันย้อนกลับมาที่บ้านของยายแม้นแกอีก แต่ก็ไม่เจอตัวของยายแม้น ไอ้สำกับไอ้มา จึงพากันแน่ใจแล้วว่า ยายแม้นต้องถูกไอ้สัตว์รอยประหลาดนั้นฆ่าไปกินแล้วแน่ๆ ไอ้สำกับไอ้มาจึงรีบนำเรื่องราวที่เห็นมาบอกกับท่านผู้ใหญ่บ้าน หลังจากผู้ใหญ่บ้าน ได้รับแจ้งจากไอ้สำกับไอ้มาแล้ว จึงรีบเราประกาศให้กับพวกชาวบ้านไปรวมตัวกันที่บ้านของยายแม้น แกทันที เพื่อออกตามหาตัวยายแม้นและรอยสัตว์ประหลาดตัวนั้น ไป แต่คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านที่มีประสบการณ์ การออกล่า สัตว์ป่า เมื่อได้เห็นรอยดังกล่าวแล้ว แกก็สรุปทันทีเลยว่า นี่มันเป็นรอยเสือโคร่งตัวใหญ่ แย่แล้วละหมู่บ้านของพวกเราคราวนี้ แย่ยังไงปู่ดิน นี่มันเป็นรอยเสือโคร่งตัวใหญ่เลยนะ รอยเสือหรือปู่ดิน ใช่ นี่คือรอยเสือโคร่งตัวใหญ่ แล้วไอ้สับกับไอ้มา พวกแกตามรอยมันไปถึงไหนกัน ไปทางไร่อ้อยของตาเริงครับผู้ใหญ่บ้าน ถ้าอย่างนั้น ใครที่มีไฟส่องทางให้กลับไปเอาที่บ้านแล้วอาวุธมาด้วยครบมือเพื่อไว้ป้องกันตัว แล้วก็ กลับมาเจอกันที่บ้านของยายแมนอีก เดี๋ยวข้าจะจัดแบ่งคนของพวกเราให้ออก ตามไอ้รอยเสือนั่นไป หลังจากทุกคนในหมู่บ้านได้ยินผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านพูดดังนั้น แล้วก็พากันกลับบ้าน เพื่อจัดหาเอาสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านสั่งทันที คืนนั้นหลังจากพวกชาวบ้านได้สิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านแกบอกสั่ง ก็กลับมารวมตัวกันที่บ้านของยายแม้น อีกเช่นเดิม เพื่อรอคำสั่งจากผู้ใหญ่บ้านอีกที มาครบกันแล้วทุกคนแล้วนะ เดี๋ยวให้ทุกคนแยกตีวงล้อมโอบล้อมไร่อ้อยของตาเรืองแกเอาไว้ ดูด้วยนะว่ามันมีรอยของเสือไหม เล็ดลอดออกไปจากไร่อ้อยของตาเรืองแกหรือเปล่า หลังจากพวกชาวบ้านได้รับคำสั่งจากผู้นำของหมู่บ้านแล้ว ก็พากันออกเดินตีวงล้อมรอบไร่อ้อยของตาเรืองในทันที มันมืดเนาะ ถ้าเป็นตอนกลางวันจะมองเห็นสะดวกสะดวกกว่านี้หน่อย อย่าบ่นเลยนะไอ้สำ มึงนี่ทำตามท่านหลวงผู้ใหญ่เขาสั่งเถอะ แต่คืนนี้ก็ไร้วี่แววที่จะเจอตัวเจ้าเสือกับยายแม้น ฟ้าสางวันต่อมาผู้ใหญ่บ้านเปลี่ยนแผนใหม่ ให้พวกชาวบ้านเดินตีเป็นหน้ากระดาน เดินเข้าไปในป่าไร่อ้อยตาเรือง และแล้วในที่สุดพวกชาวบ้านก็ได้เจอตัวของยายแม้น นอนตัวขดอยู่ในกลางป่าอ้อยของตาเรือง และก็ได้มีรอยเท้าของเสือเหยียบย่ำเต็มไปทั่วบริเวณที่ยายแม้นแกนอนขดตัวอยู่ ทำเอาพวกชาวบ้านที่พบเห็นเช่นนั้น ต่างพากันมึนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในเวลาต่อมาพวกชาวบ้านก็ได้นำตัวของยายแม้นออกจากป่าอ้อย กลับมายังบ้านของแก และพวกชาวบ้านก็ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ปู่ดินซึ่งแกเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน แกว่ายายแม้นกลายเป็นเสือสมิงไปเสียแล้ว ทุกวันเพ็ญขึ้นพระจันทร์เต็มดวง ยายแม้นแกก็จะกลายร่างเป็นเสือสมิงทันที และจะดุร้ายมาก เวรกรรมของยายแม้นแท้ๆ ที่เจ้าวิญญาณร้ายเสือสมิงมาอยู่กับแก